มติที่ประชุมแพทยสภาเมื่อวานนี้
ด้วยเสียงข้างมาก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 
คุณหมอประสิทธิ์บอกมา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 ก
สี่มากนะ
ฟันสามหมอตักเตือนหนึ่งพักใช้ใบประกอบวิชาชีพสองคน
อ่า ใช่สองท่านตอนนี้ก็รู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
ว่าใครเป็นใครนะ
เปิดชื่อกันออกมาแล้วนะคะ
เปิดเผยชื่อมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็คงรับทราบไปก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อให้มันความกระจ่างนะครับ คดีนี้นะมตินี้จะโยงไปถึงคดีของคุณทักษิณชินวัตรอย่างไรหรือไม่
ชะตากรรมของคุณทักษิณหลังมติแพทยสภาออกมาแบบนี้จะเป็นอย่างไร
นะ ครับ
เราจะคุยกับคุณสมชายแสวงการนะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีคุณบิ๋วครับ
คุณสมชายจะบอกกล่าวรายชื่อสามท่านก็ได้นะตอนนี้ก็เปิดเผยกันหมดแล้วก็ตามตามที่คาดหมายกันใช่ไหมครับ
ถ้าดูจากข่าวน่าจะไม่ตรง
เลอ
ผมอาจมีความเห็นต่างนิดนึงนะครับที่ออกมาว่าเป็น เอ่อคือหนึ่งเนี่ยตักเตือนเนี่ยเป็นแพทย์ราชทัณฑ์แน่นอน
อ่าแน่นอน
ส่วนจะเป็น แพทย์หญิงที่ออกใบหรือเป็นผอ.โรงพยาบาลก็น่าจะคาดหมายว่าน่าจะเป็นแพทย์ที่ออกใบ
อ๋อ
อนุญาตให้ย้ายไปโรงพยาบาล
ใบส่งตัว
อ๋อที่
ส่วนแพทย์โรงพยาบาลตำรวจสองคนที่ออกมาว่าเป็นแพทย์ใหญ่ กับอดีต ผู้ช่วยผบตรที่เป็นแพทย์ใหญ่เดิมเนี่ย
ครับ
ผมดูจากคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ประสิทธิ์ในการแถลงข่าวระบุว่าการส่งเอกสารทำให้ไม่เป็นที่ประจักษ์ว่า คุณทักษิณป่วยวิกฤต
จริง
จริง คำว่าป่วยวิกฤตจริงเนี่ยมันสำคัญมากคือถ้าป่วยวิกฤตจริงเนี่ยก็ไม่สามารถนำตัวกลับไปเรือนจำได้
อืม
ป่วยไหมป่วยได้ครับคนมีสิทธิ์ป่วยนะครับแต่ป่วยแล้วเนี่ยถ้าป่วยปวดหัวตัวร้อนธรรมดารักษาหายเสร็จก็กลับไปเรือนจำ นะครับไม่ใช่อยู่ตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน
ดังนั้นนี่
ในเอกสารที่ส่งเนี่ยผมดูจากคำให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางหนึ่งคน
คือ
แพทย์ออร์โธปิดิกหนึ่งคน
อ๋อ
ท่านท่านผู้ช่วยผบตรโสพลรัตน์เนี่ยนะครับท่านเป็นแพทย์ทางสมอง
ใช่ไหม
นะครับแล้วคุณหมอทวีสินที่เป็นแพทย์ใหญ่ตำรวจเนี่ยเป็นหมอ
อืม
เอ่อศัลยกรรม
อืม
นะครับส่วนคนที่เป็นหมอออร์โธปิดิกเนี่ยคือนายแพทย์พลอากาศตรีให้พลพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริ
สามารถ อ๋อ
น่าจะเป็นคุณสามารถ
อ๋อออโตเมติกอันนี้คือเรื่องข้อใช่ไหมข้อใช่ไหม
กระดูก
ใช่ที่ที่เจาะไหล่ตีรูอะไรต่างๆที่ว่ากระดูกเปื่อยยุ่ยอ่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่คุณหมอที่ผ่าตัด เป็นคุณหมอนอกราชการนะครับ
ครับครับ
ไม่เอ่ยนามสกุลท่านแล้วกันนะครับเป็นคุณหมอชื่อสุรพล
อ่า อืมอืม
ท่านก็ถูกเรียกไปให้การ
อ่า แต่ว่า
ไม่ได้เป็นคนเขียนเอกสาร รายงานต่อแพทยสภาครับ
คือไม่ได้อยู่ในเจ็ดนี้ใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ในเจ็ดไม่ได้อยู่ในเจ็ดและไม่ได้อยู่ในสิบสองที่ปปชตั้งคดี
ดังนั้นนี่
ก็น่าจะตัดไปได้
ดังนั้นนี่
ก็น่าจะเป็นคนที่ ออร์โธปิดิกน่าจะเหลือแค่คุณหมอสามารถครับ
สามารถกับใครครับตกลงทวีสินเหรอฮะ
อีกคนหนึ่งเนี่ย มันจะมีแพทย์สมองที่ เซ็นรับรอง ก็คือคุณหมอชนะ
จงโชคดี
ก็ต้องเดาว่าเป็นคุณหมอชนะ เพราะเป็นแพทย์เจ้าของค่าย
โอ้อันนี้ก็เป็นขอบอกว่าเป็นความเห็นของคุณสมชายก็แล้วกันนะ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้อืม
ใช่ครับที่ที่ติดตามจากการ ตรวจสอบของกรรมาธิการสิบสองครั้ง ที่ส่งไปให้ปปชแล้วเนี่ย
อืม
แพทย์เหล่านั้นได้มาให้การอะไรยังไงเนี่ยมันก็อันนี้เป็นความเห็นผม
อ่า
โดยการคาดหมายว่าน่าจะเป็นสองท่านนั้นอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ว่าดูจากคำให้สัมภาษณ์ของ
อืม ส่วนที่โดน
อาจารย์ประสิทธิ์แล้วจะออกแถวนี้
ส่วนที่โดนตักเตือนน่าจะเป็นแพทย์ทางซีกราชทัณฑ์เนี่ยนั้นน่าจะแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ซึ่งก็มีอยู่สองมีอยู่ท่านเดียวนี่นะ ราชทัณฑ์นี่
มี แพทย์ที่พยาบาลเวร ขอความเห็นทางโทรศัพท์โดยส่งไลน์หรือวิดีโอคอลไม่ทราบ
อืม
แล้วก็ให้ส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจเลยแทนที่จะส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ใกล้ๆ
ครับ
และมีเครื่องมือพร้อมเนี่ยก็โดนตักเตือนครับว่า
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกอะไรคำสั่งที่ส่งตัวไปอาจจะไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
เอาละครับนั่นก็คือ
ส่วน ส่วนสองท่านเนี่ยสำคัญตรงนี้ครับพี่สำราญ
ครับ
เข้าใจว่าแค่ส่งใบรับรอง
อืม
เอกสารที่แพทยสภาขณะนี้ที่ผมได้รับข่าวคือไม่มีเวชระเบียน
อ๋อไม่มีเวชระเบียนนะ
ใช่ครับจึงได้ แพทยสภาจึงลงมติว่า ไอ้ใบรับรองว่าป่วยเนี่ย มันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าป่วยวิกฤตนะครับเพราะเวชระเบียนเนี่ยจะเป็นตัวฟ้องว่า
อืม
ถ้าหัวใจล้มเหลวจะต้องปั๊มหัวใจกี่ครั้งจะต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจอย่างไรนี่วิกฤตเลยนะแบบคนจะเป็นจะตายอ่ะนะครับต้องปั๊มหัวใจขึ้นหยุดหายใจ
อืม ครับครับ
นะครับหรือต้องผ่าตัดสมองกระทันหันเนี่ยผ่าตัดด้วย กี่ชั่วโมง
อ่า
ให้ยาอะไรบ้าง
ครับ
แล้วการรักษาต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันเนี่ย มีหมอคนไหนเข้าไปดูแลเป็นระยะระยะอย่างไรให้ยาอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
เวชระเบียนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันจึงสำคัญ
เอาละ
สรุปขณะนี้
อืม
ไม่มีเวชระเบียนครับ
เอาละทีนี้เรารวบรัดตัดความคุณสมชายขออภัย สมมติว่าสุดท้ายแล้วแน่นอนแล้วครับข้อมูลเหล่านี้ใบเสร็จเหล่านี้ก็จะไปถึงศาลฎีกา แน่นอนมันจะโยงไปถึงคดีของคุณทักษิณ
ครับ
นะ ทีนี้นี่ที่คนอยากรู้กันมากก็ตอนนี้นี่ ดูอาการภาษากายแล้วเนี่ยคุณทักษิณมีการขยับเขยื้อนยังไงบ้างใช่ไหมน้องหมิว
เมื่อวานก็ขออนุญาตเดิน
อ๋อ
เมื่อวานก็ไปศาลอาญาขอจะออกนอกประเทศ
ทางไปนอกประเทศ ค่ะ
อ๋อขอไปกาตาร์ใช่ไหมไปกาตาร์
ใช่ครับซึ่งไม่ได้มี จดหมายเชิญจากทรัมป์ถึงคุณทักษิณนะ เป็นกำหนดการที่ทรัมป์เนี่ยเขาไปกาตาร์ของเขา
ก็
ค่ะ
อ่า
แล้วเจ้านครรัฐกาตาร์ซึ่งอาจจะรู้จักกับคุณทักษิณหรือไม่ก็ตามเนี่ยก็ส่งจดหมายเชิญแขกทั่วไปครับเพราะศาลเห็นว่า
เชิญมา
ไม่ได้เชิญคุณทักษิณเองโดยทรัมป์
อ๋อ
สองวันที่พิจารณาวันที่จะเดินทางคือวันที่สิบสี่มิถุนายนเนี่ย ก็ตรงกับวันที่ศาลจะพิจารณาคดีนัดพร้อมที่ศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยวันที่สิบสามนั่นหมายความว่าถ้าสิบสี่ไปเนี่ยก็ต้องออกเดินทางตั้งแต่สิบสองหรือสิบสาม
ค่ะ
ครับ
ก็จะไม่ได้ไปศาลครับ
อ๋อ ซึ่งอาจจะโยงใยกันศาลก็เลยคิดว่า คือก็มีข่าวคล้ายๆว่า ก็มีกระแสข่าวว่าเป็นนัดส่วนตัวอะไรประมาณนี้ มันก็กึ่งๆนะหรือยังไง
มันนัดส่วนตัวมัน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 ไม่ได้ครับศาลท่านอนุญาต
อ่า
ถ้าผู้ถ้าผู้ต้องหาหรือนักโทษหลบหนีเนี่ยศาลต้องรับผิดชอบนะครับเพราะคุณทักษิณมีคดีอยู่คือหนึ่งร้อยสิบสองครับ
อ๋อ ตรงโน้นด้วยนะฮะ
แล้วชะตากรรมคุณทักษิณล่ะคะ หลังจากที่แพทยสภามีมติฟันสามคุณหมอแบบนี้เนี่ย มันจะยังไงต่อคะ
ผมเห็นว่ามติแพทยสภาเมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นที่ สำคัญมากเลยคือ ศาลเมื่อไต่สวนแล้วเนี่ยศาลก็จะเรียกเวชระเบียน
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีเวชระเบียนมายืนยันเนี่ยนะครับ ผมว่า แพทย์เหนื่อย แพทย์ใหญ่ตำรวจที่จะถูกศาลไต่สวนเนี่ยเหนื่อยแล้วนะครับ สองก็คือว่าข้าราชการราชทัณฑ์ทั้งหลายตั้งแต่ผู้บัญชาการอธิบดี ก็เหนื่อยเพราะว่าจะใช้แค่ใบรับรองแพทย์ เหมือนที่เราไปขอหนึ่งใบแล้วมายืนยันกับศาลเนี่ยผมคิดว่าศาลอาญานักการเมืองซึ่งมีหัวหน้าองค์คณะถึงสองท่านและมีผู้พิพากษาศาลฎีกาอีกสามท่านเป็นห้าท่านเนี่ยนะครับ
อืม
ถือเป็นชุดใหญ่นะ
ครับ
ไม่ไม่ปล่อยแน่ๆเรื่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อันที่สองคือ คุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าต้องไปศาลวันที่สิบสาม อ่านเอกสารคำสั่งศาลแล้วศาลสั่งว่านัดพร้อม ไต่สวน
ส่งทนายไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หมายความว่าไปไม่ไปไม่ไม่ไปก็ได้นะครับ
เอ๊ะ แต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณทักษิณจะให้ทนายเป็นตัวแทนนะคะ
อืม ให้ทนายไปได้ไหม ก็อาจจะได้มั้ง
ไม่ได้ครับเป็นความเห็นทนายก็ว่าไปเรื่อยครับ
อื
แต่คุณทักษิณต้องไป
ม
สิบสาม มิยอ
ไม่ไปต้องมีเหตุอันสมควร อันนี้จึงเป็นเหตุที่ไปขออนุญาตศาลเดินทางไปกาตาร์ครับ
อ๋อ อืม ไม่ไปต้องมีเหตุอันสมควรที่รับฟังได้
แล้วถ้าศาลไม่เชื่อศาลจะออกหมายจับครับ
แล้วจากมติแพทยสภาเมื่อวานนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คำสั่งศาลในวันที่ สิบสาม มิยอ ถ้าสมมุติว่ามีคำสั่งเลยเนี่ย จะถึงขนาดคุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกไหมคะ
วันนี้ไม่ต้องเถียงกันว่าคุณทักษิณป่วยไม่ป่วยนะครับมีนักกฎหมายมีคนพยายามจะออกมาแม้กระทั่งทนายเนี่ยมาบอกว่าให้ยืนยันเลยคุณทักษิณไม่ป่วย คุณทักษิณป่วยตามปกติครับ
ครับ
ตามภาษาคนอายุเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
อืม
แต่ป่วยนั้นเป็นวิกฤตถึงขนาดมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วไม่ต้องกลับไปที่เรือนจำหรือไม่ มันอยู่ในส่วนบังคับคดี
ค่ะ
หลังจากมีคำพิพากษาเพราะฉะนั้นถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณทักษิณป่วยวิกฤตจริง
อืม
ค่ะ
สมมติมีการป่วยมารักษาตัวสิบวัน ที่เหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดวันที่มาอยู่โรงพยาบาลตำรวจ โดยไม่ได้มีการรักษาจริง ศาลก็อาจจะมีบังคับคดีให้กลับไปรับโทษที่เหลืออยู่ครับ
อืมรับ
แปลว่ามีโอกาส
รับโทษที่เหลืออยู่คืออะไรหนึ่งปีเหรอฮะ
หนึ่งปี ก็
อืม
สมมติหักไปสิบวันสามร้อยหกสิบห้าก็กลับไปรับสามร้อยห้าสิบห้าวัน
อืม
แล้วจะมีผลกับคดีที่อยู่ในชั้นปปชด้วยไหมคะ
เอามีผลครับเพราะว่าศาลได้เรียกปปชมาด้วย เพราะนั้นปปชที่มานอกจากในฐานะโจทก์แล้วเนี่ยศาลอาจจะไต่สวนสองเรื่องหนึ่งคือไต่สวนปปชว่าท่านทำไมไม่เดือดร้อนเลยว่าศาลพิพากษาจำคุกไปแปดปีเนี่ยในฐานะท่านเป็นโจทก์แทนคตสเนี่ย
ค่ะ
เขาได้รับโทษหรือไม่ท่านเห็นอย่างไร สองเนี่ยมีผู้ไปร้องปปชปปชมีมติเอกฉันท์ตั้งคณะกรรมการปปชเต็มคณะในการ สอบสวนเรื่องนี้
ค่ะ
สอบมาหลายเดือนแล้วได้ความว่าอย่างไรบ้าง
อืม
มีรายงานของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของผม ซึ่งมีมติ ส่งให้ดำเนินคดีต่อปปช โดยมีรายงานการประชุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดสอบสวนมาทั้งหมดสิบสองครั้ง มีรายงานของเอ่อ แพทยสภาซึ่งมาปรากฏต่อศาลมีรายงานของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งชี้ให้เห็นว่ามีข้อบกพร่องของกฎกระทรวงและการได้รับสิทธิพิเศษของคุณทักษิณเนี่ยปปชเห็นว่าอย่างไร
ครับ
ศาลก็จะไต่สวนปปชครับ
ค่ะ
อืมนะฮะ รวมความแล้วนี่คุณทักษิณถ้า สูงสุดถ้า ถอยหลังไปสมมติโดนนะคุณสมชายก็ไปติดคุกใหม่ประมาณนั้นหนึ่งปี
ใช่ครับเพราะว่ามีพระบรมราชโองการอภัยลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีแล้วคุณ
ใช่ อ่า
ทักษิณได้สำนึกผิดยอมรับกระบวนการยุติธรรม
อืม
อำนาจบังคับโทษ หลังพิพากษาคดียังมีอยู่
ครับ
นะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆครับของคุณตู่จตุพรนะครับก็ก็กลับไปย้อนติดได้หรือมีคดีที่ มีคำพิพากษาศาลฎีกาหลายคดีนะครับ
อืม
พิพากษาประหารชีวิตแต่จำเลยวิกลจริตเนี่ยครับศาลก็ให้ให้หยุดการลงโทษประหารชีวิตไว้ก่อนเมื่อรักษาหายแล้วศาลก็เปลี่ยนคำบังคับโทษ ให้เป็นจำคุกตลอดชีวิตแทนอะไรก็ได้ก็มีครับเพราะเรื่องนี้อยู่ในข้อกำหนดศาลอาญานักการเมืองข้อหกสิบสองอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ดังนั้นการบังคับโทษหลังจากศาลได้ไต่สวนแล้วพบว่าไม่มีการบังคับโทษเป็นไปตามคำพิพากษาหมายแดงจริง
อืมอืม
ก็ให้พิพากษา หรือมีคำสั่ง บังคับโทษให้กลับไปรับโทษส่วนที่เหลืออยู่ครับ
อืมส่วนจะมีคดีอะไรเพิ่มเติมละเมิดอำนาจศาล เพราะว่าไม่ได้ขอทุเลาโทษตามมาตราวิทยาสองสี่หกอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม
อีกประเด็นหนึ่งครับสมมติมีคนที่ไปทำให้เกิดเหตุ
ครับครับ
ไม่บังคับโทษ
อืม
ไปละเมิดอำนาจศาลที่มีหมายแดงให้ให้ขังแปดปีเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ใครไปทำสมมติราชทัณฑ์ไปทำ ศาลก็อาจจะพิพากษาว่าละเมิดอำนาจศาลมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
ครับ
แบบคดีถุงขนม
อืม
แพทย์ไปออกใบแพทย์ปลอมศาลพิสูจน์แล้วว่าแล้วทำให้เหตุเกิดเหตุละเมิดอำนาจศาลก็พิพากษาหกเดือน
ครับ
ส่วนดำเนินคดีอาญา ว่าประพฤติผิดทุจริตมิชอบ หนึ่งห้าเจ็ดอะไรก็ตามเนี่ยก็จะอยู่ที่ปปชแล้วก็อยู่ที่ผู้ไปฟ้องคดีภายหลังครับ
โอเคครับแหมฟังแล้วก็
แม่
อ่าอะไรนะ
ใช้คำนี้ได้ไหมคะ
หัวจะปวด
เส้นทางที่ตีบตันของนักโทษเทวดา
เส้นทางที่ ยุ่งเหยิงซับซ้อนและตีบตันเอา
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณ
เอาตามนี้ก่อนคุณสมชายวันนี้
แต่เป็นเส้นทางที่สว่างไสวสำหรับกระบวนการยุติธรรมที่ฟื้นความศรัทธาเชื่อมั่น
สมชายมาก
ต้องขอบคุณแพทยสภานะครับและผมก็ยังมีความหวังต่อศาลยุติธรรมที่จะดำรงความยุติธรรมของประเทศนี้ไว้ครับ
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
เอาละครับตามนี้ขอบพระคุณนะคุณสมชายครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ